ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ เด้อมาเบิ่ง ควายใหญ่นะครับควายใหญ่ควายสิว่าควายยักษ์บ่กับว่าทันถึงยักษ์นะครับ เป็นควายสายเลือดนะพี่น้อง แต่ว่า ยุทงยุทานะครับเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นหยังจังว่าควายสายเลือดว่าติพอดีไอ้พี่หมอนะครับพี่หมอซึ่งฮู้จักกันนะครับเนี่ยเพิ่นแนะนำผมมานะครับนี่ให้มาเบิ่งควายว่าเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงอีหลีนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ มาฮู้จักกับเจ้าของควายเพิ่นก่อนสวัสดีครับน้าครับ
ครับสวัสดีครับผม
น้าชื่อว่าจังไดเนาะบอกภาษากลางได้ครับเด้อ
ประทีปยืนยงครับผม
น้าประทีปเนาะ
ครับ
เราอยู่บ้าน
บ้านสะเดาหมู่ที่11ตำบลกะโกะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
เฮาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์
ครับผม
มีเบอร์โทรเบอร์ติดต่อป่ะครับ
โอ้มีครับ
เบอร์หยังครับ
080
080
479
479
6083
6083
ครับผม
เฮาอยู่ขึ้นตำบลกาเกาะเนาะ
ครับ
บ้านเฮานี่อยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่ผู้ใดอยากมาชมนะครับควายงามนะครับควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายเลือดนะครับ ก็คือให้พี่ให้น้องมาได้นะครับตั้ง GPS มาเลยพี่น้องครับอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะนะครับ นี่พี่น้องเฮา จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยมีค่ามีราคาป่ะครับหน้าเนี่ย
อ๋อมีครับผม
เอาราคาก่อนหลายบันไดขามัน เป็นจากเว้าอย่างยากพี่น้องเฮาขันผมมาผมคุ้มไม่เปิดเลยเด้
ครับ
<laughs> เท่าไหร่ครับ ปึ๊บ
แม่ลูกประมาณสัก40ครับผม
ประมาณ400,000นะครับเนาะเอาบ่แม่นประมาณนะพี่น้องก็คือเอา
ครับ
เราเปิดไว้400,000พี่น้องเฮามานี่มาเบิ่งรายละเอียดตัวนี้นะพี่หมอนะครับไอ้เพิ่นเป็น ไอ้หมอผสมเทียมนะครับนี่พี่น้องเฮาเพิ่นแนะนำผมมานะพี่น้องผมก็เลยมานี่แหละพี่น้องเฮามาเห็นตัวจริงแล้วผมก็อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำนะครับควายบ่ได้แต่งตัวบ่ได้เตรียมตัวนะครับหน้าเล่าเลี้ยงอยู่หน้านี่นะครับพี่น้องเด้อ บ้านนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวควายไอ้ปีกายนี่ผมสอบถามแล้วนะครับไอ้ปีกายนี่เนาะนาเนาะ
ครับผม
เดี๋ยววัดไว้143เนาะ
43
143นี่ตอนที่เขาท้อง
ครับ
เพิ่นนี่มันบ่
ครับผม
อันนี้เขาได้ลูกยักตัวแล้วครับนี่
ตัวที่สองตัวนี้ครับ
ตัวที่สองที่คลอดแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ในท้องเขาผสมอีกไป
สมแล้วครับ
ผสมพอได้เนาะครับ
เบิ้มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านผ่านไปครับ
ครับ ผ่านแล้วครับผม
ผ่านแล้วเนาะ
ครับผม
ผ่านแล้วหนึ่งรอบใช่ไหม
ครับสองรอบแล้วครับ
หนึ่งรอบเนาะ สองรอบแล้วนะ
ครับ
ตัวนี้นี่เป็นลูกของ
ตะวันฉายครับ
ตะวันฉาย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียด้วยเนาะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องครับเป็นลูกตะวันฉายเลยพี่น้องเด้อนี่ อุ้ยหางนี่พี่น้องเฮาพุ่นนะเกินขาเกินแล้วว่าเหลืองนี่เหลืองอีหลีพี่น้องเฮา พวกนี้ พวกนี้ เขาได้ลูกมาตัวไอ้ตัวที่สามเนาะครับในท้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองครับ
เป็นลูกสาวตะวันฉายพี่น้องเฮาพุ่นนะอุ้ยสีแม่พี่น้องถ้ามันควายเพิ่นเลี้ยงดีๆอาบน้ำดีๆพี่น้องเอ้ยอย่าสะเว้า
ครับ
อย่าสะว่าผมบอกโพดเบิ่งเอาพุ่น
ควายไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวเลย
บ่ได้แต่งตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่
ธรรมชาติเลยล้วนๆ
ลูกสาวตะวันฉายนะครับในท้องกับพันของเบิ่มแล้วเนาะ
ครับ
เสียเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาตอนนี้ตามที่ผมยืน หน้าสูงเท่าไหร่หน้าตัวหน้าสูง160เนาะ
160ครับ ครับ
หน้าเขาสูง160ผมก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะใครผมเว้าภาษากลางกับเว้าไอ้แบบว่ามันจะตกเราน่ะนะ
ครับ ผมเป็นคนเขมร <laughs> ผมคุยภาษาเขมรกันทางนี้
ก็เลยเว้าอีสานแบบเต็มปากซะดีกว่าพี่น้องเฮาแล้วก็ภาษากลางผมก็สิได้แน่นะครับเพราะว่า แบบว่าผมเรียนหนังสือแบบไม่ค่อยจบนะครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้อันนี้แม่เขาตามที่พี่หมอเว้าให้ฟังนั่นคือตัวนี้เป็นเพชรอุดรนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องคือเบิ่งแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงนะครับแบบธรรมชาติเบิ่ง
ครับ
ย่างซ้ำนี่พี่น้องเล็บนี่ย่างสวยเลยหนานี่ เนี่ยพี่น้องเฮาตาโปโปนี่พี่น้องเบิ่งเอิกเขาย่อนๆนะครับพุ่น
ครับ
อุ้ยสิตื่นผมยังน้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเล็บนี่ดีอีหลีครับเล็บนี่ผม โอ้ เล็บงามแห้งพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่น เล็บชิดดีเลยนะครับเล็บน้อยกอดบักย่างดีเลยบัดนี้อัตลักษณ์เขานี่อันนี้คือชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าควายนอนตมมากนะครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันชัดเจนนะครับเอิกนี่ย่อนๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับ
ยังสิไปได้อีกเด้อพี่น้องเด้อนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งความยาวความอ่างของเขาครับโอ้เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมยางอ้อมไทยให้เบิ่ง พุ่นน่ะหางเขาอันนี้หางคือไอ้เว้าตรงๆว่าฝ้อยหางมันหลุดไปตามลวดไอ้ลวดน้ำหมักจับเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ว่าเขาเลี้ยงแบบใส่ลวดน้ำหมักจับเนาะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่งดู เบิ่งคนสูง 160โลพี่น้องเราเทียบเบิ่งเอาเฮานี่ว่าควายสิประมาณใดนะครับคือเพิ่นวัดปีที่แล้วนะครับเพิ่นวัดปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เพิ่นห้องไว้400,000ครับเนาะ
ครับ
400,000พี่น้องเฮา400,000เฮาเบิ่งเอาเบิ่งเอาอันนี้ควายอยากตื่นเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ทงนะครับนี่เห็นบ่
ครับ
อุ้ยปล่อยแล้วครับหน้าปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ลูกสาวตะวันฉาย
ครับ
ในทองเป็นเบิ่มพันล้าน
ครับผม
อันนี้เฮาคือเฮาปล่อยเลยบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ยโคมนี่ได้มีราคามีค่าบ่ <laughs> คิดโอ้คิดยากนักเลยพี่น้องเอาบ่มีว่าเป็นหยังนะครับเด้อบ่มีว่าเป็นหยัง
ครับครับครับผม
บ่มีเนาะแต่ว่าผมอยากถามเสื้อสายจักหน่อย
ครับ
ตัวผู้นั่นเป็นลูกตัวใดครับ
อันนี้ของลูกของโบซีพีครับ
ของโบซี่พี่เนาะ
ครับ
กับพี่หมอ
ได้ปีเศษๆครับ
คนนั้นเนาะพี่หมอเฮานี่เนาะ
หมอครับคนผสม
โอ้หมอหยังก็เฮือนแถวเฮาซื้อเราสิว่าหมอคุณเนาะ
ชื่อ คุณนิจิตครับ
อ๋อหมอคุณนะครับเด้อเราเป็นผู้ผสมไว้นะครับเป็นลูกชายของโบซี่พี่
ครับ ครับ
เนี่ยพี่น้องเฮาเนี่ยขนาดพี่น้องเมื่อว่าควายปล่อยซื่อๆได้เนี่ย
ครับ
อายุเขาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณปีเศษๆเนี่ยครับ
ประมาณปีเนาะ
ครับ
ในท้องเขาเด้แม่เขาเด้มีหยังไป
ในท้องผมผสมแล้วครับ
ไอ้ตัวไหนครับผสมหยังไว้นี่
แต่ผมจำไม่ได้เพราะผสมหลายตัวครับ
โอ้มันผสมหลายรอบติ
ไม่ ควายมีหลายตัวไง
ควายมีหลายตัวโอ้
ครับมันจำชื่อว่าตัวผสมตัวไหน
จำว่าอะไรตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณ137
ครับ
38ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมหอ
เนี่ยแต่ว่าตื่นผมแต่ว่ายาวยาวพี่น้องเฮายาวอีหลี
หอ
พุ่นน่ะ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 เขาได้รู้จักตัวแล้วเนาะครับตัวนี้
หอ ตัวที่สามครับ
ตัวที่3เนาะโอ้เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะเขาบ่ได้เปิดราคาบ่เป็นหยังดอก
ครับหอ ครับ
โอ้ ตัวนี้เพิ่นบ่เปิดนะครับเด้อก็คือบอกง่ายๆว่า ให้เขาผสมติดซะก่อนเนาะ
ครับ
จังว่ากันเนาะ
ครับ
ตอนนี้พี่หมอก็ว่า เพิ่นผสมเพิ่นหยังแล้วแต่ว่าก็คือให้มันติดซะก่อน
ครับ
ถ้าจังสิมีราคาเนาะ
ครับ
ขนาดเลี้ยงแบบธรรมชาติได้นี่พี่น้องครับได้กินหัวอาหารบ่น่ะ
ผมไม่ได้กินครับผม
บ่ได้กินเลยเนาะ
ครับ
บ่ได้กินหัวอาหารเลยพี่น้องเด้อ โอ้แต่ว่าพี่น้องคันมาเบิ่งอยู่ทงอยู่ทาแล้วพี่น้องเอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยครับ ไอ้ของเฮานี่อยู่ในเขตเป็นเขตทุ่งกุลาบ่ครับ
ไม่ใช่ครับ
บ่แม่นเนาะ
ครับ
บ่โอ้
เขตทุ่งกุลาต้องท่าตูมขึ้นไปครับ
อ๋อต้องฟังท่าตูมไปพุ่นเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาพุ่น พี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยผมอยากให้เบิ่งนะครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็น งัวก็หลายนะครับ พุ่นน่ะ แม่นหมดเด้พี่น้องนะไอ้กล้องผมบ่ดีเนาะมันก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ยูทูบเบอร์คนถูกพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นซื่อๆนะครับพุ่นน่ะควายแม่นเนาะพี่น้องเฮาว่าแม่นหน่อยๆเด้พี่น้องอยู่นำซิวป้ามันนั่นแม่นหมดเด้ครับนั่นพุ่นน่ะพูนถ้าเรา ฤดูเก็บเกี่ยวที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะเอาควายมาปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หลายเจ้าใช่ไหม
ไม่เฉพาะหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านอื่นเขาก็ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้คือหมู่บ้านเราก็คือ
ครับ
เลี้ยงรวมกันได้ใช่ไหม
ครับ
โอ้แน่นอนอีหลีพี่น้องเฮา
หมู่บ้านนั้นก็เยอะ200-300 ตัวนะทางนู้น
โอ้
ครับ
วัวควายใช่ไหมครับ
ครับ
เลี้ยงเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เอาพี่น้องครับเบิ้ง พอดีผมพี่หมอเพิ่นแนะนำมานะครับเด้ออยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับควายใหญ่ควายงามก็เลยพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับสำหรับผู้ที่สนจิตสนใจนะครับเสียไปพัฒนาต่อเพราะว่า อยู่นี่ก็ พัฒนามาได้70% แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าลูกเขาแม่เขาก็เป็นเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ลูกเขาก็เป็นตะวันฉาย
ครับ
ในท้องก็เป็นเบิ้ม
เบิ้มพันล้านครับ
พุ่น
ครับ
ผู้ใดอยากได้ควายสายเลือดที่ ชัดเจนนะครับพี่หมอเพิ่นแนะนำผมมาแล้วก็ผมก็เลยมาอยากให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งนำได้หูจักว่าอยู่นี่อยู่หันมีหมองหันหมองนี้มีงัวมีควายงามๆเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ